สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ พฤหัสบดีที่สิบเดือนตุลานะครับ ได้ขึ้นงานเครื่องเจาะนะครับ งานเครื่องเจาะลูกค้า สั่งมานะครับ งานทางร้านก็เยอะ นะครับมีจัดเหล็กมาแล้ว
ไอ้โว้เด็กเนี่ย
นะ ขึ้นชุดงานแบบนั้นนะครับ
ว่าต้องสามสี่เลย
เครื่องเจาะน้ำนะครับแล้วก็มีงาน service เครื่องจักรกลหนักนะครับ แล้วก็ โรงสีข้าวนะครับ โรงสีข้าวเครื่องบดแกลบนะครับ แล้วก็เครื่องคัดข้าวนะครับตอนนั้น คัดพันธุ์ข้าว นะครับ
ผมไม่กินอีกเลยดังนี่ผมนี่ก็ดังนี่ก็คือ เนี่ยผมก็ได้เงินเรื่องว่า เขาให้โอ้เนี่ย แล้วแล้วว่ากินกินมันก็
นี่ก็ ทำสาลี่แมคโครนะครับ
ผมกินอยู่ไหนก็ได้เนี่ยผม เอาส่วน
โอเคครับติดตามตอนต่อไปนะครับเครื่องเจาะบาดาล ไฮดรอลิกนะครับตัวเล็กสเปคแรงของเรา ขอบคุณครับ
กินพร้อมได้แล้ว